เดลต้ารีวิวกอด glamping ใครที่มาเที่ยวเขื่อนแม่สรวยแล้วอยากจะมาพักผ่อนแนะนำที่นี่เลยค่ะ เป็นที่พักในเขื่อนแม่สรวย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติล้อมรอบด้วยขุนเขา welcome drink เขาก็จะเป็นน้ำอ้อยนะคะ ที่บ้านพักจะมีหลายแบบหลายสไตล์ ตัวนี้จะเป็นห้องแบบ family นะคะ มีทั้งเตียงใหญ่เตียงสองชั้น แล้วก็ที่พักด้านบนอีกหนึ่งที่นอนค่ะ นอกจากนี้ใครชอบถ่ายรูปเขาก็จะมี prop สำหรับถ่ายรูปได้นะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีอ่างอาบน้ำส่วนใครชอบที่พักแบบเต็นท์เขาก็มีให้บริการค่ะ ที่นี่เขาจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์ในการจ่ายไฟนะคะเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะเป็นแบบแก๊สค่ะ ราคาที่เรามาพักจะเป็น พันสองร้อย บาทต่อคืนนะคะ ราคานี้รวมค่าบริการเรือรับส่ง อาหารเช้าอาหารเย็นฟรีน้ำเปล่าน้ำแข็งโซดา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆของที่นี่นะคะ อาหารเช้าเขาก็จะมีเป็นข้าวต้ม ไข่ลวกแล้วก็จะเป็นน้ำส้มค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จก็ได้เวลาล่องเรือกลับเพื่อถ่ายรูป ใครที่อยากมาพักก็ติดต่อกอด glamping กันได้เลยจ้า